หุ้นเด่น ดี ดับเบิลยู แรง สนับสนุนโดย Macquarie ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด
อัปเดตมุมมองตลาดฝั่งฮ่องกงกับคุณเดชธนาฟางสะอาดจากบริษัทหลักทรัพย์พายจำกัดมหาชนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ กลยุทธ์ในการเทรดนะคะ ในฝั่งของตัว เอช เอส ไอ ในสัปดาห์นี้นะคะ จะเล่นฝั่งไหนดีนะคะ เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วตลาดก็เริ่มผันผวนเหมือนกันนะคะ
ครับ ก็เอ่อแยกอย่างนี้ก่อนละกันนะครับ คือแนวโน้มใหญ่เนี่ยเป็นแนวโน้มเดิมนะครับ ก็คือยังคงเป็นลักษณะของการขึ้นต่อเนื่องนะครับ เพียงแต่ว่าการ action ในสองแบบเนาะจะแบ่งเป็นสองฝั่งนะครับ คนที่มองขึ้นกับมองลงนะครับตามคนที่มองขึ้นก่อน คนที่มองขึ้นเนี่ยก็คือรอจนกว่าเขาจะหมดแรงขายนะครับ แล้วก็ลงมาที่ตรงโซน support นะครับ แล้วก็หาจังหวะในการเข้าไปเก็งกำไรฝั่ง call หรือฝั่ง long มองขึ้นต่อนะครับ ซึ่งตอนนี้ timing ของฝั่ง long เนี่ยมันยังไม่ได้เปรียบมากนะ เพราะฉะนั้นคือผมแนะนำให้เป็นเหมือน wait and see นะครับไปก่อนนะครับ ส่วนคนที่เล่นฝั่งเก็งกำไรนะครับ ฝั่ง short นะครับ หรือมองลงนะครับ ก็ทำได้สองอันเนาะสำหรับคนที่มีสถานะอยู่แล้วนะครับ ถือก่อนเนาะแล้วก็พยายามทำ trailing นะครับ ตามลงมาเรื่อยๆนะครับอย่าเพิ่งไปรีบปิดอะไร เพราะว่ามันมีโอกาสที่ถ้าสมมติหลุดอีกนะมันจะลงได้อีกนะครับ เป็นการปรับพักตัวต่อเนื่องนะครับ แต่ว่าถ้าคนที่มีเอ่อยังไม่มีของเลยและอยากจะเก็งกำไรเนี่ยพยายามทำเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ ก็คือเมื่อมีการทำ new low ค่อยออกออเดอร์หรือมีการ rebound ขึ้นไปที่แนวต้านแล้วค่อยออกออเดอร์นะครับ เป็นเป็นลักษณะอย่างนี้ละกันนะครับ คราวนี้ในเชิงของตัวเลขนะครับฮ่องกง future ก่อนเลยนะครับฝั่ง short นะครับสองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยนะครับ แล้วก็สองหมื่นสองพันนะครับ โดยประมาณจะเป็นแนวต้านแนว stop loss ที่สำคัญนะครับ ส่วนฝั่ง long นะครับ ผมคิดว่ารอจนกว่าจะมีสัญญาณการกลับตัวขึ้นนะครับ ซึ่งตรงบริเวณนี้ครับเป็นเหมือน support แรกนะครับใกล้ๆสองหมื่นหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นปุ๊บถ้าหลุดสองหมื่นหนึ่งเนี่ยผมจะให้ลงไปมองตรงบริเวณประมาณสองหมื่นเลยนะครับ อาจจะมองลึกหน่อยนะครับเพียงแต่ว่าเราเผื่อเหลือเผื่อขาดเพราะเราไม่รู้ว่าเขาจะพักตัวยาวนานแค่ไหนนะครับ ส่วนตัวฮั่งเส็งเทคนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะ perform มากกว่าฮั่งเส็งปกตินิดหน่อยนะครับ support ของฝั่ง long นะครับ สี่พันสี่ร้อย โดยประมาณนะครับ แล้วก็ฝั่งต้านนะครับ สี่พันหกร้อยแปดสิบ กับ สี่พันแปดร้อยยี่สิบ ครับ ทั้งสองฝั่งนี้ก็คือใช้หลักการเดียวกับที่เมื่อกี้แจ้งไปของฮั่งเส็ง future ปกติเลยครับผมภาพทั้งหมดประมาณนี้ครับพี่
ค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นี่นะคะ เป็นกลยุทธ์นะคะ ในฝั่งของตลาดหุ้นนะคะ ในฝั่งของห่างเสงนะคะ โดยรวมนะคะ ตลาดของห่างเสงนะคะ ยังคงมีมุมมองภาพใหญ่นะคะ ก็เป็นลักษณะของการขยับฟื้นตัวนะคะ ก็ในแง่ของการขึ้นเนี่ยต้องรอสัญญาณการกลับตัวนะคะ โดยการซื้อคอโดยใช้บริเวณแนวรับเป็นจุดบริหารความเสี่ยงนะคะ แน่นอนแนวรับจะอยู่ที่บริเวณ สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสอง นะ เก้าสิบห้า นะคะ และ สองหมื่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ จุด แล้วก็อย่าลืมยก trailing นะคะ stop ขึ้นไปสำหรับคนที่ let profit run ในส่วนของฝั่งขา call นะคะของตัวของ เอช เอส ไอ นะคะก็สามารถที่จะเทรดได้ทั้งสองฝั่งนะคะ จริงๆตามกรอบที่แนะนำเลยเมื่อสักครู่นะคะ ท่านสามารถเทรดตัวดัชนีฮั่งเส็งกับ Macquarie ได้ผ่าน ดี ดับเบิลยู ของค่าย สองแปด นะคะ ฝั่งของ call นะมีหลากหลายซีรีส์ยกตัวอย่างเช่น เอช เอส ไอ สองแปด ซี สอง สาม สอง สอง ศูนย์ สาม เอ นะคะ ตัวนี้มีค่า gearing เก้าจุดเจ็ด sensitivity สิบแปดจุดเจ็ดเจ็ด นะคะ หรือว่า เอช เอส ไอ สองแปด ซี สองสามศูนย์ ห้า เอ นะคะ ค่า gearing สิบ sensitivity สามสิบห้าจุดหกหก รวมไปถึงในฝั่งของการเล่น put ได้ด้วย ในกรณีที่ไม่สามารถที่จะกลับตัวได้นะคะ ก็สามารถที่จะอัปเดตเรื่องการเทรด ดี ดับเบิลยู นะคะ ในตลาดฮั่งเส็งฮ่องกงได้กับค่าย สองแปด Macquarie ค่ะ ทั้งฮั่งเส็งดัชนีแม่ฮั่งเส็งเทค และหุ้นรายตัวนะคะ ในฝั่งของฮ่องกง รวมไปถึงตลาดอื่นๆ ก็มีให้ท่านเลือกนะคะ อย่างเช่นตลาดหุ้นไทย เซ็ต ห้าสิบ นะคะ รวมไปถึงตลาดหุ้นในฝั่งของสหรัฐอเมริกาดาวโจนส์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะคะ รวมไปถึง NASDAQ ด้วย ติดตามรับบทวิเคราะห์และกิจกรรมดีๆ กับ Macquarie ดี ดับเบิลยู สองแปด ได้ทาง ไลน์ แอท ไทย ดี ดับเบิลยู และทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย ดี ดับเบิลยู ดอท คอม ค่ะ
สนับสนุนโดย Macquarie ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ไทย ดี ดับเบิลยู.